อย่าแอบมองจอนะ โอ้เกียนไอ้เหี้ยแค่ skill ก็เกียนกูแล้ว ไถหน้า อากาศแม่งโกงเนี่ยแหละกูว่านะ เฮ้ยผมเคยแข่ง ผมเคยแข่งอยู่นะ อุ้ย เอ้าไอ้เหี้ยกูหลบแล้วไม่โดนวะ กูกูเกียนมาละกูเกียนมาละ มาเด้เรียบร้อย อันนี้อ่อนให้วะเนี่ย อ่อนให้หรือกากจริง นี่ไงแบบยุคเก้าสิบมันจะเป็นอย่างนี้ต้อง
เอาเลยเอาเลยข้ามไปเลย
ต้องต้องแขวะหน่อยยุคเก้าสิบ
ข้ามไปเลยครับจีด
อะไรไอ้แค่กูโคตรเกลียดมึงอย่าใช้ skill อย่างนี้ดิ แค่กูใช้ไม่เป็น ไอ้ทำไมกูกด skill อะไรไม่ได้ล่ะตัว skill มันมันในสกัดมันต้องกด skill ได้ไม่ใช่เหรอวะ
ต่อยตัดหัว
มันชื่ออะไรวะเนี่ย
เลียว
เดียว โอ้โห ตัวแม่งโคตรกากเลยเหี้ย
เลียวก็ตัวเดียวกับกูเนี่ยแหละ
โคตรกากเลยตัวเนี้ยกูว่ากากจริง skill มันกดยังไงวะ โอ้โหเหี้ยโคตรโกงเลยไอ้สัตว์ โกงชีพหายแม่งกดแต่ skill skill
โอ้ตอนมึงเล่นเมื่อกี้ใส่ skill กูกูยังไม่บอกสักคำเลยเนี่ยจีด
เตะตัดขาเตะตัดขาเตะตัดขาดิเตะตัดขาดิ โอ้ดิ กูเห็นมันกูเห็นเขาแข่งมัน combo ตั้งสิบกว่าเฮ้ยกู combo แค่สามกูยังเหนื่อยเลย เดี๋ยวกูกดเป็นกูกดใหญ่เลยอะ กดยังไงมึงอะสามตัวยังไง
หมดแล้ว
อะไรวะก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าเราเนี่ย พอ เลิกเหนื่อย